ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ
ทำไม
ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่จะสอนทำอาหารกันนะฮะอาหารที่จะสอนทำในวันนี้เป็นของร้านบ้านอำเภออยู่ที่หมู่บ้านสัมมกร
โอ้โห
ร้านนี้เนี่ยแหมสมชื่อบ้านอำเภอจริงๆ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าของที่เขาเอามาเนี่ยระดับอำเภอนั่นเลยนะฮะ
ใช่
เขาใช้แต่ของดี
ตำบลกินกันไม่ได้ก็กินทั้งอำเภอ
กันเดียด
ทั้งอำเภอเลยนี่ต่อไปสักพักหนึ่งจะเปลี่ยนชื่อร้านเป็นบ้านจังหวัดไปแล้วนะฮะ
บ้านอะไร
ร้านก็ชื่อร้านบ้านอำเภอครับเมนูที่มาสอนทานกันนี้คือปลาเก๋าจุ่ม น้ำบ๊วย ทำได้สิอย่างนี้ต้องทำได้
นะ
บางคนเขาก็เรียกว่าปลาเก๋าจุ่ม
แต่เวลา
จุ่มน้ำบ๊วย
น้ำบ๊วย
ใช่ไหม
หรือ
จะจุ่มก็ได้หมด
หลายคนก็บอกว่าปลาเก๋าจิ้มน้ำบ๊วย
ก็แล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเราต้องไปกินตามร้านหรือตามภัตตาคารแต่วันนี้เขาบอกไม่ต้องเดี๋ยวจะสอนให้แล้วไปทำกินกันที่บ้านใช่ดิ
อ๋อเหรอ ปกติต้องไปกินร้านหรูๆเลยนะ
แน่นอนดิก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวเก๋าขนาดไหนรู้ไหมปลาเก๋าเก๋าขนาดไหน
เก๋าไงฮะ
เมื่อกี้มาเจอไม่ไหวอ่ะ ไม่มีไม่ไหวมันเดินมา
โอ้โหเล่น
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวใจเย็น
รู้จักบ้างนี่ไตรภพนะเว้ย
มันไม่ไหวมันเก๋าอ่ะเอ้ยใจเย็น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 
อย่านะอย่านะอย่าเดี๋ยวก่อน
ท่านผู้ชมครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสิทธิการหม่องสนธิจากร้านบ้านอำเภอครับ โอ้โห เป็นไง
รู้จักเพื่อนกันเหรอ
เฮ้ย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 ครับพี่ออกมาได้ไงตำรวจเขาตามอยู่
ถามอีก
ไม่ใช่ครับคนละคน
ไม่ใช่เหรอ
ไปวาง
ครับ
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เจ้าของ
เหรอ
เออเหรอไม่ใช่มือวางระเบิดเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ยมั่นใจเปล่า เฮ้ยไม่เล่นทางนี้เลยเฮ้ยตำรวจเขาตามอยู่นะ ระยะนี้ไม่ใช่
ไม่ ใช่
อย่าเสียงดังเลยครับ
เฮ้ย
ระยะนี้เองควรกบดานก่อน เฮ้ย
ไม่ใช่แกเป็นลูกเจ้าของ
นี่แล้วเป็นพ่อครัวด้วย
แล้วฝีมือดีด้วย
ฝีมือเด็ดขาดสิทธิการเนี่ย
บอกได้เลยว่า
มันรักทางด้านนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ฮะ
รักเล็กขโมยน้อยทำอะไรกัน
ไม่ใช่ รักการ
ไม่ใช่อ๋อ
มีช็อตด้วยมี
ทำครัว
รักอ๋อมี
ช็อตด้วย
แกรักมาตั้งแต่ยังเป็นโสดตอนนี้แกท้องอ่อนๆแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปว่าเขาขอให้เข้าตัว
เฮ้ย
ขอให้เข้าตัว มาดิมาดิเข้าใกล้ๆก่อน สิทธิการร้านบ้านอำเภออยู่ตรงไหนครับ
หมู่บ้านสัมมกรครับผมถนนรามคำ
เฮ้ยเอ็งอย่าทำเอ็งต้องดัดเสียงหน่อยเดี๋ยวเขาจำได้เดี๋ยวทางตำรวจเขาจำได้เอ็งยิ้มยิ้มหน่อย
ยิ้มบ้างสิยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มก่อน ยิ้มอ่ะ
หมู่บ้านสัมมกรครับรามคำแหง110ครับ
เอาใหม่เด้อหมู่บ้านสัมมกร
หมู่บ้านสัมมกรครับยิ้มนะครับ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้ม
ถนนรามคำแหง110ครับผมเข้าไปในถนนซอยรามคำแหง110เลยครับ เราอยู่ในหมู่บ้านเข้าจากหน้าปากซอยประมาณสัก3 กิโลได้ครับผม
โอ
นั่น
้
บอกตรงๆนะถ้าเข้าจากปากซอยไปนะเจอเราตอนกลางคืนนะ ประมาณสัก 3-4 ทุ่มนะ
ครับเป็นไงพี่
วิ่งอ่ะ บอกเลย
ใช่
ไม่มีอะไรเลยน่ารักมากน่ารักการทำอาหารมากๆเป็นพ่อครัวชอบทำอาหารนะ
นิสัยดีนิสัยดี
อืม
ครับวันนี้จะมาสอนปลาเก๋าจุ่มหรือจุ่มกันแน่เอาแน่
จุ่มน้ำบ๊วยครับผม
จุ่มเป็นปลาเก๋าจุ่มน้ำบ๊วยเชิญชมไปพร้อมๆกันเลยครับนี่คือที่ร้านนะครับท่านผู้ชมครับร้านน่านั่งมากบรรยากาศดีมีความสุขนั่นเด็กเราเหรอ
อืม
อ๋อใช่ครับ
ฮะอ๋อไม่ใช่
ครับ
เราเริ่มต้นจาก
การเลือกปลาครับผม อันนี้เราก็นำมาขอดเกล็ดอะไรเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยปุ๊บตัดหัวตัดหาง
ครับ
ครับผมนี่เราก็เอามาแล่เนื้อ
ครับ
ครับผมแล่เนื้อเลาะกระดูก
เอาปลาเก๋าเนี่ยเป็นปลาเก๋าน้ำลึก
ครับผม น้ำลึกครับผม
นะไหมฮะเอามาแล่เนื้อท่านผู้ชมดูนะเขาแล่เนื้อไว้ส่วนหนึ่ง
ครับผม อันนี้คือปลาเก๋าเนี่ยคือธรรมชาตินะครับตัวใหญ่
นี่แล่ไว้สองส่วนเลย
ครับผม
กระดูกไม่ทิ้งนะท่านผู้ชม
กระดูกเราไม่ทิ้งครับผม
นี่นี่นี่เดี๋ยวดูนะฮะ
ครับผมเรามาสับไว้อะไรให้เป็นชิ้นไว้ก่อนครับผมเพื่อไว้ทำเป็นคู่กับน้ำซุปอีกทีหนึ่ง
นี่เอากระดูกสับไว้ อ่ะฮะ น้ำซุปเอาเนื้อไป
ครับผมอันนี้ ล้างครับผมล้างทำความให้สะอาดครับผม
ล้างน้ำอีกทีให้สะอาดครับผม
นี่ครับผมเราก็ล้างกระดูกอะไรล้างหมดครับผม
ล้างให้สะอาด
ล้างให้เรียบร้อยครับผมนำมาพักไว้ก่อน
ครับผม อ่าฮะ
ทีนี้เราก็มาแล่เนื้อ
ครับ
เป็นชิ้นๆครับผมให้พอดีคำ
ใช่ใช่เพราะมันต้องเป็นชิ้นเล็กๆขนาดนี้เพราะมันจะใช้จุ่มใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ ให้พอดีครับผมให้ขึ้นจานไว้
นี่ วางขึ้นจานไว้ให้สวยงาม
วางไว้ครับผมอันนี้ระหว่างนั้นเราก็ไป เอาน้ำเนี่ยน้ำมันนะครับผมอันนี้ทำน้ำซุปแล้วครับผม เอาปลาตาเดียวไปเจียว กับน้ำมันครับผมวันนี้
อ๋อปลาตาเดียวแห้งไปเจียวไว้ก่อน
ใช่ครับตากแห้งครับผมเจียวแล้วพักไว้
พักไว้
เพื่อเป็นส่วนผสมในน้ำซุปครับผม
ครับผมอันนี้สำคัญมาก
นี่ครับผมใช่ครับเนี่ยเราปลาตาเดียวใส่เป็นน้ำซุป
อ่าฮะ
ต่อไปเอาขิงครับผม
อือฮึ
รากผักชี
รากผักชีน้ำซุปเรานี่เป็นน้ำสต๊อกอะไรครับหมูหรือไก่
เป็นไก่ครับผม
ไก่นะครับ
แล้วก็เป็นเห็ดหอมครับผม
เห็ดหอม
แล้วก็พริกไทยเม็ดครับผม
พริกไทยเม็ดใส่ลงไปเลย
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเหล้าจีนครับ
เหล้าจีนใส่ลงไป
ใช่ครับผม
นะครับเห็นไหมท่านผู้ชมทำได้นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
ครับผมอันนี้จะเป็นน้ำตาลครับ
น้ำตาลทรายใส่ลงไป
ครับผม
ครับ
ต่อไป
นี่นะครับ
ครับผม
ใส่ลงไปเอ้นี่คุณใส่ไม่เลิกเลยนะฮะ
อ๋อ
คุณเป็นไรคุณนะเนี่ยเอาเป็นไรคุณเนี่ย
แล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าเราจะทำหม้อครับเกลือครับผม
อ๋อใส่แล้วก็ใส่เกลือแต่งรสด้วยเกลือนะครับ
ใช่ครับ คือมันจำเป็นต้องเป็นเกลือครับผมมันซีอิ๊วเป็นอะไรไม่ได้ครับ
ไม่ได้ต้องเกลือ
เพราะมันเกลือมันจะเค็มคงที่ถ้าคนซีอิ๊วเป็นอะไร
แล้วมันได้กับปลา
ใช่ครับผม
นี่จะกินจุ่มนี้ต้องอย่างนี้
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็ใส่กระดูกน้ำซุปเอากระดูกปลาไป
เอากระดูกเมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปเลยนะครับ
ใช่ครับผม ใส่บ๊วยครับผม
บ๊ว ยตีก่อนไหม
ใช่ครับเอาไปบีบมันให้เรียบร้อยครับผมใช่ครับ
บี้ก่อนแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ
ทิ้งไว้สักพักหนึ่งปรุงรสชาติอะไรสักพักหนึ่งครับผมให้มันเข้าจากตัวกระดูกน้ำซุปแล้ว
นี่ครับ อ๋อ ไอ้พวกฟองๆนี่เอาออกไหม
เอาออกครับผมก็เป็นตัวเหมือนกลิ่นมันคลาวปลาอะไรเงี้ยผมมันสดเราก็เอาออกครับผม
เอาออก ไม่ได้ต้องเอาออกให้หมดอ่าฮะ ให้มันใสเลยนะ
ครับผมให้มันครับผม
นี่
เรียบร้อยเราก็เอามาตั้งใส่หม้อ
ใส่หม้อแล้ว
ครับผม
อันนี้ใส่หม้อแล้วเพื่อจะเป็นหม้อไฟใช่ไหม
ใช่ครับผมหม้อไฟเพราะว่าเราเวลาให้ลูกค้าเราต้องคอยเด็ดเดือดเพื่อลูกค้าเวลาจุ่มมันจะลงตัวพอดีครับกับน้ำซุป
แล้วนี่ก็ผัก
ครับผมก็โรยไปในหม้อ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีขึ้นช่ายกับผักกาดขาวครับผม
ขึ้นช่ายกับผักกาดขาวสองอย่างใส่ลงไป
ใช่ครับผม ครับ
นะครับคราวนี้จะกินก็เอาไป
จิ้มจุ่มเลยครับ
จิ้มจุ่มกันเอาเองเลยเป็นอันเสร็จสิ้นใช่ไหมฮะ
ครับผม เรียบร้อยครับผม
ปลาเก๋าจุ่มน้ำบ๊วยครับ
จุ่มน้ำบ๊วย
ได้เหมือนกันเรียกได้เหมือนกัน
จุ่ม
จุ่มไปจิ้ม
จุ่ม จิ้มได้หมดอ่ะ
ได้หมด
เดี๋ยวนะถามอะไรอย่างนึงนะ
ครับ
ฮะ
ตอนอยู่ร้านเนี่ย แต่งตัวดีนะเรา
ใช่อยู่ร้านดู
ทำไมมารายการ
จริงๆ ถ้าพูดตรงๆก็ผมก็แต่งอย่างเงี้ยอยู่ร้านนะ
อ๋อแต่ว่า
คืออยากจะบอกว่า
คือรอลูกค้าเผลอไงแต่งเงี้ยแล้วเสร็จรอลูกค้าเผลอเฮ้ย
เออจะ
ไม่ใช่อยากจะพูดอะไรอย่างหนึ่งคือ
เอาแต่เป็นข้อดีนะ
ได้พูดดิพูด
เคยเห็นกุ๊กสไตล์อย่างนี้ไหม
ไม่เคย
เคยไปทานอ่ะไม่มีเนี่ยแหละผมอยากเป็นเอกลักษณ์อย่างนี้ให้รู้ว่ากุ๊ก
ไม่มี
อ๋อ
ไม่จำเป็นว่าต้องมองกันว่าด้วยลุคยังไงต้องมาตัดผมใส่หมวกสูงๆเพื่ออะไรกุ๊กเป็นเด็กแนวก็ได้
มือมา
เฮ้ย
เพื่อ
ต่อไปนะครับเราก็บอกว่า
หน้าเก๋าจริงๆเลย
ต่อไปเราก็บอกว่าเฮ้ยบ้าน อำเภอใช่ไหม
บ้าน อำเภอ
ไปกินได้เลยนะเว้ย
รอ
เก๋า
รออยู่
เฮ้ยเก๋าจุ๊บเว้ย
ชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไร
ผมชื่อปั๊มครับ
ปั๊มเฮ้ยไปเลยปั๊มรอปั๊มรอ
ปั๊ม
แล้วปั๊มก็รอเสมอเลยพอจะออกจากร้านจ่ายยัง
ปลาเก๋าเราต้องเลือกไงครับ
ก็คืออันนี้คือเป็นเก๋าธรรมชาติครับผม
อ่าฮะ
อันนี้มีสามเป็น
ไม่มีเก๋าประดิษฐ์เหรอครับเก๋าธรรมชาติ
ไม่นี่คือ
ไม่ใช่เก๋าเลี้ยง
ใช่ครับไม่ใช่เก๋าเลี้ยงครับผมก็คือปลาเก๋าเรื่องง่ายคือหนึ่งนี่คือตัวใหญ่นะคือเรามานี่คือไม่ได้เก๋าเลี้ยงแล้วแน่นอน
ครับ
อ่า
ถ้าเก๋าเลี้ยงจะตัวเล็กก็เหงือกอะไรเงี้ยผมดูเหงือกดูเนื้อ
อ่า
ครับอันนี้เขาบอกอร่อยมากใช่ไหมฮะ
อันนี้ ครับผมอันนี้เป็น
อ่า
เก๋า
กุศล
กุศลาดครับผม
กุสลาไม่ใช่เก๋า
อ่า
อันนี้เป็นคือมันเป็นตระกูลปลาเก๋าเหมือนกันครับผม
อ่า
นี่กุสลาเหรอครับ
ครับผม
ใช่
อ่ะกุศลาธรรมากุศลาธรรม
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ของกิน ไม่ใช่
ฮะ
อันนี้จะเป็นทางด้านอันนี้จะเป็นแถบอันดามันครับผม
อ๋อ
อันนี้เป็นอ่าวไทย
อ๋ออยู่คนละทะเล
เพราะฉะนั้นจากที่เห็นแล้วคือถ้าเลือกปลาเก๋ามาแต่ที่สำคัญคือต้องเป็นปลาเก๋าธรรมชาติคือพูดง่ายๆว่าปลาเก๋าน้ำลึกน่ะ
อืม
แล้วให้มันตัวใหญ่อย่างนี้เพราะอะไรเพราะท่านต้องเอากระดูกมันมาใช้
ใช่
อืม
ถ้าท่านมาแล้วท่านไม่ได้กระดูกมาไม่รู้จะทำไงเพราะต้องเอากระดูกมาทำน้ำซุปด้วย
ครับ
น้ำซุปที่ใช้ก็คือน้ำซุปที่เป็นสต๊อกไก่นะฮะ
ครับผม
ใช่
ครับแล้วเราก็บวกกับเนี่ยเราได้กระดูกปลาลงไปอีก
สต๊อกไก่
ใส่ลงไปอีก
ใช่ ใส่ลงไป
แล้ว
เราจะมาดูความนุ่มนวลนะครับของเมนูนี้กันนะ
ฮะ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับเราอันดับแรกนะครับเราจะเปิดหม้อก่อนเปิดฝ
ฮะ
เปิดหม้อครับเปิด
า
เปิดหม้อ
หม้อไม่ใช่สารไม่ใช่สารเปิดหม้อนะครับ
เปิดฝ
มา
ครับเปิดฝาครับ
อย่ารอช้านะ
า
ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวพอน้ำซุปก่อนยืนใกล้ๆครับไม่กลัวฮะ
เก๋าเหรอวะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับวิธีการ
เดี๋ยวนะฮะ
ครับผมครับ
ทานโทษครับหลีกให้สักชิ้นได้ไหมฮะ
กินน้ำซุปสิน้ำซุปอร่อยมาก
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
ไอ้
ทำไมล่ะ
เชิญเชิญ
มาแล้วไม่ว่าคุณไตรภพแล้วมึงเดี๋ยวก่อน
เก๋ามากครับ
เก๋าเหรอ
เอาว่าตอนนี้นะคุณผู้ชม
เก๋ามากนี่คุณณวัฒน์นี่คุณณวัฒน์นะนี่นะนี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลิ่นของน้ำซุปนะมันหอมหอมเลยมันมีกลิ่นบ๊วยขึ้นมาด้วยอ่ะ
หอมจริง
ปลานี่ปลาแนะนำให้รสสุกกับกำลังดีพอนะครับผม
เข้าทางพี่วัดเลยเนี่ย
โอ้เหลือพอแล้วใช่ไหมแค่นี้พอยัง
ฮะ
พอให้สุกอะครับผมแต่ไม่ต้องถึงกับสุกจนเละอะไรเงี้ยครับผม
อ๋
อ๋อประมาณ
อ๋อ
อ
พฤหัสประมาณพฤหัส
เฮ้ยถ้าสุกจงเละมันเสาแล้วเว้ย
เร่งไฟ
เฮ้ยปั๊มโอเค
อย่าดีกว่าเฮ้ยปั๊มอย่าดีกว่า
ว่ะ หนูเล่นสุดแล้ว
ปั๊ม
ดูดิ
ชอบไปยุ่งแล้วพังจนได้พังจนได้
หนูเล่นไปให้แล้ว
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอ้ย
เนี่ยท่านผู้ชมฮะคือความเด็ดของมันเนี่ยที่ผมเอามาเสนอวันนี้เพราะว่าท่านผู้ชมทำได้จากที่บอกทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้วุ่นวายปั๊มขิงนี่เราต้องใส่เยอะใส่น้อย
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ก็คือในประมาณถ้าทำอยู่ที่บ้านก็ประมาณหยิบมือหนึ่งครับ
หยิบมือเดียวก็พอใช่ไหมเพราะว่าเราทำอยู่กับบ้านเพราะเราไม่ได้ขายนี่
ครับแต่เอาไปซอยอะไรได้เลย
ครับ
เขาต้องขายเขาต้องมีน้ำซุปเยอะๆหม้อใหญ่ๆเราไม่ได้ขายเราก็ขนาดนี้ปั๊มได้ยังถามจริงที่ฉันชวนคุยไปอย่างนั้นน่ะเออนะ
ครับใช่ต้องทำเป็นหม้อใหญ่ อันนี้ก็ได้ได้อัน นี้ก็ได้แล้วครับผมถ้าสุกก็โอเคครับ
เอ้ยนี่ได้แล้วได้แล้วน้ำเอาไปเลยอ๋อ
อ่า
ขอบคุณครับ
จุงเมฟ
เออเฮ้ยขอบคุณครับ
มา
ตัวนี้หนังมันเนื้อมันจะอร่อยครับมันจะหนึบ
นี
เอ้ย
่
เออปั๊มเราเคยกินว่ะเก๋าอ่ะ
เอาคือ
เอาเป็นว่าเราเคยกินแล้วอร่อยอ่ะเราขอชิมน้ำซุปในคือจบ
เวลารับประทานมีน้ำจิ้มเพิ่มด้วยใช่ไหม
เข้าใจป่ะ
มีอ๋อมีซีฟู้ดกับเต้าเจี้ยวนะครับ
เฮ้ยอร่อยจริง
โอ้โห
ผมเคียงคู่
เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยว
ตัวเนื้อปลาคุณผู้ชมตรงใต้หนังมันจะเด้ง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 หน่อย
โอ้เฮ้ย เฮ้ยน้ำซุปอร่อย
เฮ้ยปลานุ่มมาก
อร่อยมาก
มาก
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากปั๊ม
เฮ้ยปั๊มอร่อยว่ะ
โอ้ยปั๊ม
เฮ้ยปั๊มมีเรื่องแล้วปลาเราหายว่ะ
เฮ้ย
ปั๊มปลาเราหายว่ะ
โอ้โห
อ่ะปั๊มกลับบ้านไปก่อนก็ได้ไปเถอะ
เอ้ย
สุกไม่ทันเลยปั๊มเอ้ย
เออปั๊มเราพูดเรียนด้วยความเคารพปลาเราหายจริงว่ะ
ปลา
ปลาเราหายจริงว่ะปั๊ม
เดี๋ยวลองชิมน้ำหน่อย
โอ้อร่อยจริงอร่อย
อะไรวะ ลงเราหายลงเราหาย โทษนะด้วยความเคารพลงทั้งแผง
กินกับเต้าเจี้ยวกินกับเต้าเจี้ยว
โอ้ตัวน้ำอร่อยมาก
ใช่
น้ำซุปอร่อยมากคุณผู้ชม
น้ำซุปอร่อยมาก
น้ำจิ้มก็อร่อยนะครับบอกไว้ก่อน
จริงๆแล้วไอ้พวกนี้เวลาทำปั๊มสำคัญที่สุดเลยต้องไม่ออกไปทางเค็มนะน้ำซุปนะ
ใช่
ใช่ครับ
ถ้ามุดจะพลาดให้พลาดไปทางหวานยังดีกว่าใช่ไหมเพราะว่าเรามีพวกน้ำจิ้มช่วยได้แต่ถ้าออกไปทางเค็มเลิกกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปั๊มครับปลาที่แล่ไว้นี่ไม่ได้เอากลับใช่ไหม งั้นขออนุญาตใส่เลยนะครับผม
พี่ปั๊มสมมุติเราวันนี้เราทานไม่หมดเราเก็บไว้แล้วเราอุ่นกินอีกทีได้ไหม
ทานไม่หมด
ได้ครับ
ทาน
น้ำซุปหมายถึงตัวน้ำซุปอะ
อ๋อได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาเข้าตู้เย็น
มัน เข้าตู้เย็น
เข้าตู้เย็นไว้แต่เพียงแต่
แต่รับประกันว่ามื้อเดียวหม้อแบบนี้
คือ
หมด
<laughs> ใช่ครับถ้าทำอยู่บ้านทำแค่นี้หมดอยู่แล้ว
หมดอยู่แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสิทธิการขอขอบคุณร้านบ้านอำเภอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดผมการันตีได้ว่าเมนูนี้ท่านทำได้
เพลินเพลิน
ท่านคิดดูดิ เขาเอามาให้ขนาดนี้แล้วแล้วบอกอย่างนี้แล้วทำไม่ได้ได้ไงทำได้อยู่แล้ว
ทำได้
จะออกจากนอกประเทศเมื่อไหร่ เองแม่เองเตรียมทางนี้ที่ไล่ไว้ดีแล้ว
ถ่ายเสร็จเดี๋ยวไปแล้วครับ
เฮ้ย เองเชื่อข้าระยะนี้เองกบด้านก่อน
อย่าไปไหนเพ่นพ่าน
เองกบด้านก่อนเถอะฮะ
ปั๊ม อันนี้คือก้างปลาเก๋าถูกไหม คือเราอยากจะ นิดนึงนะครับผม
อ๋อได้ครับได้
เราอะ ไม่มีอะไรเราแค้นนิดนึงคือเราใส่ปลาไปเราซดน้ำกินไป3 คำเนื้อปลาเราไม่เคยกินอย่าอยู่เลยปลาเลย อย่าอยู่เลย
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
มาอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยไม่กินบะหมี่ต้มยำและบะหมี่แห้งเครื่องไทยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตาพุธถือว่าผิด
อร่อยจริงครับ
เขาปรุงให้เรานะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปปรุงเองนะชิมของเขาก่อนแล้วคุณจะรู้เลยว่าโอ้ my god
น้ำพริกมะสังครับ มันเป็นของหายากครับท่านหาที่ไหนไม่ได้
เปรี้ยวมาก
นะ
อร่อยอร่อยอร่อย
คุณเชื่อผมไหมอร่อยคลุกข้าวอร่อยเฮ้ยผมว่าถ้าเกิดเป็นวงเป็นหวัดเจ็บคงเจ็บคอหายเลยนะเนี่ย
หนูว่ามันอาจจะเป็นสมุนไพร
หายไหม
มีวิตามินซีเยอะค่ะ
โอ้โหขนาดนี้ซีแน่นอน สวัสดีครับ
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมาเลย
สับตะไคร้เหรอ สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน